อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตระกองรักเจ้าจึงปลูกรักลูกไม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ใคร แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักโลกหลับนอน
ผมรักแม่หญิงนะครับ
จากอก
ผมรักแม่แปมที่สุดในโลกเลยครับ
ของความ
ผมรักแม่ที่สุดในโลก ผมขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
สอน
หนูรักแม่มากๆนะครับ ขอให้แม่แข็งแรงนะครับ
ให้เจ้า
รักแม่ที่สุดในจักรวาลครับ
ดีให้เจ้า
ผมรักแม่ที่สุดในโลกขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
แม่ต่อไป
ผมรักแม่ที่สุดในโลกครับ ผมรักแม่มากที่สุดในจักรวาลครับ
อิ่มท้อง
ผมรักแม่ที่สุดเลยครับ
ที่ลูก
ผมรักแม่ที่สุดในจักรวาลครับ
เพราะต้องการ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ผมรักแม่ครับ หนูรักแม่ที่สุดในจักรวาลครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
ละมุน
ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงครับ ผมรักแม่นะครับ
นมอุ่น
ผมรักแม่มากๆเลยครับ
ให้
แม่ผมสวยที่สุดในโลกเลยครับ
กิน
ผมรักแม่มากที่สุดในโลกเลยครับ ผมรักแม่มากที่สุดในโลกเลยครับ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ
ไม่มีที่
แม่หนูสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ แม่หนูสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ
รักเจ้า
หนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ
ย่อมห่วง
แม่หนูสวยที่สุดค่ะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ แม่หนูสวยที่สุดเลยค่ะ
ครึ่ง
แม่หนูสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ
ให้
แม่หนูสวยที่สุดในครอบครัวเลยค่ะ
ใคร
หัวใจดวงน้อยให้แม่ค่ะ ขอให้แม่หนูมีความสุขนะคะ
ให้ดู
มันนี่รักแม่กบมากที่สุดในโลกเลยนะคะ หนูมอบดวงใจให้คุณแม่นะคะ แม่ของหนูสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ แม่หนูใจดีมากเลยค่ะ หัวใจดวงเล็กของหนู หนูมอบให้แม่ค่ะ หนูรักแม่มากที่สุดในโลกเลยนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะครับ และหนูก็รักแม่มาก ผมรักแม่พึ่งที่สุดบนโลกนี้เลยนะครับ
อาหารของ
หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยนะครับ หนูรักแม่เอ็มที่สุดเลยค่ะ I love mom.
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป